อสูรทั้งหมดในศึกสุดท้ายภาคปราสาทไร้ขอบเขต อาคาสะ อสูรตัวตึงตัวแรกที่กระโดดมาจ้าเอทันจิโร่และกิยูใช้หมัดในการต่อสู้ ชอบกระทืบพื้นกลางมวลอสูรที่มีลวดลายเกล็ดน้ำแข็งทำเป็นวงแหวนอาณาเขตไว้คอยจับสัมผัสการเคลื่อนไหวของศัตรูรอบๆตัว สู้นัวๆ2รุม1ก็ยังไหว แต่ช่วงแรกแอบสนใจหนุ่มซึนกิยูมากกว่าเพราะว่าเป็นเสาหลัก เห็นฝีมือดีเลยถามตีซี้ไม่หยุดจนกิยูรำคาญ แต่ก็เก็บอาการเฉยๆไว้ไม่พูดอะไร สู้กับกิยูเพลินๆจนเกือบลืมทันจิโร่กว่าจะรู้ตัวก็โดนเขาใช้ skill พรางตัวปิดจิตสังหารเข้ามาลอบโจมตี และยังทำให้อาคาสะหลอนนึกถึงอดีตเป็นพักๆอีก ได้ยินเสียงอดีตอาจารย์ตัวเองมั่งละได้ยินเสียงว่าที่เมียตัวเองมั่งละหลอนมากๆจนเผลอต่อยลมกิยูกับทันจิโร่ก็ยืนงงเอ๊ะมันทำอะไรวะขนาดโดนตัดคอไปแล้วพี่แกก็ยังไม่ตุยแถมกำลังจะงอกหัวใหม่ออกมาได้อีกแต่ยังไม่ทันจะงอกกลับมาครบก็โดนทันจิโร่ต่อยซ้ำเข้าไปที่หน้าอีกรอบสงสัยจะกระทบกระเทือนถึงสมองความทรงจำเลยแล่นกลับมาหมดจนได้สติคิดได้ว่าเออสู้ไปเพื่ออะไรก็เลยหันไปส่งยิ้มหวานๆให้ทันจิโร่หนึ่งทีก่อนจะต่อยตัวเองจนระเบิดตุยทิ้งเจ้านายไปอยู่กับเมียโดมะอสูรสุดชิลที่กินแต่ผู้หญิงแม้แต่ในตอนที่มุซันให้พวกหน่วยพิฆาตอสูรลงมาในปราสาทโดมะก็ยังเพลิดเพลินกับอาหารในห้องของตัวเองจนชิโนบุเดินมาเจอเข้าพูดทักทายสาวเขาได้ไม่กี่คำก็โดนเขาชักดาบฟันซะละในเมื่อคุยเล่นกับสาวก็ไม่ได้โดมะเลยหยิบอาวุธที่เป็นพัดออกมาสู้พัดไอเย็นเล่นกับชิโนบุได้สักพักก็จับตัวชิโนบุได้กำลังจะดูดชิโนบุเข้าตัวเหมือนเหยื่อคนอื่นๆคานาโอะลูกศิษย์ของชิโนบุก็โผล่เข้ามาขัดเลยสู้กับลูกศิษย์เขาต่ออีกยกผ่านไปสักพักก็มีหมูป่าที่ไหนก็ไม่รู้โผล่มาแจมอีกคนโดมะใช้ไอเย็นกับสร้างรูปปั้นน้ำแข็งสวยๆออกมาสู้แทนตัวเองมองยังไงก็ชนะได้แบบชิวๆเลยกะจะออกไปเดินเล่นปล่อยเด็กๆเหนื่อยและตุยไปเองแต่จู่ๆร่างของโดมะก็เริ่มละลายไปกินถังพิษอย่างชิโนบุเข้าไปเต็มๆพอร่างกายอ่อนแอก็เลยโดนคานาโอะกับเจ้าหมูป่าจัดการได้ในที่สุดก่อนตุยยังจะไปจีบชิโนบุเขาอีกเลยโดนเขาด่าสั่งลาไล่ไปลงนรกคนเดียวซะเถอะแกไคงาคุอสูรผู้ใช้ปราณอัศนีได้ศิษย์พี่ของเซนิสึที่ดันทรยศเพื่อหนีตายจากโคคุชิโบตอนเป็นมนุษย์ใช้ปราณอัศนีท่าแรกไม่ได้ยังไงพอเป็นอสูรแล้วก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีเป็นอสูรตัวแถมที่มุซันเลื่อนขึ้นมาอุดตำแหน่งแทนที่ดาคิกับกิวทาโร่เปิดตัวครั้งแรกก็ต้องปะทะกับเซนิสึเลยเจอเซนิสึโวยวายใส่ว่าเองอะทำปู่ตุยไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไงไคงาคุก็ตอบกลับไปว่าแล้วไงอะใครแคร์เคยมองว่าเซนิสึอ่อนยังไงก็ยังคิดแบบนั้นอยู่โดนเซนิสึปากแซบใส่พร้อมโชว์ skill ความเร็วที่เหนือกว่าฟัดกันไปขิงใส่กันมาเจอเซนิสึโชว์เปิดกระบวนท่าใหม่ไคงาคุถึงกับตุยได้ในดาบเดียวโคคุชิโบอสูรที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งของมุซันเป็นอสูรที่ใช้ปราณจันทรารูปร่างหน้าตาก็เหมือนนักล่าอสูรยุคก่อนแค่มีตางอกขึ้นมาเพิ่มเป็น3คู่และดาบคาตานะก็งอกแตกกิ่งก้านได้โคคุชิโบยืนรออยู่ในห้องเฉยๆนายคิเมะก็ส่งนักล่าอสูรคนหนึ่งเข้ามาให้เป็นเสาหลักอายุน้อยอย่างน้องมุยยืนคุยกันก่อนสักพักจนรู้ว่ามุยเป็นทายาทห่างๆถึงห่างโคต ตรของตัวเองเลยแอบเสียดายถ้าจะจัดการทิ้งเลยชักชวนน้องมุยให้มาเป็นอสูรด้วยกันแต่น้องมุยตอบกลับด้วยการฟันดาบใส่สู้กันได้ไม่นานก็เกือบจะจัดการมุยได้แต่โดนลูกปืนของใครก็ไม่รู้ยิงมาขัดแถมยังมีเสาหลักเข้ามาแจมอีก2คนระดับลูกพี่โคคุชิโบ4รุม1ก็ยังไหวมีพลาดตอนเสาหลักเริ่มปลด skill รอยปานนิดหน่อยจนโดนทุบหัวหลุดแต่พี่แกก็งอกหัวออกมาใหม่ได้เหมือนกับอาคาสะหัวที่งอกออกมาหน้าตากลายเป็นปีศาจน่าเกลียดเห็นภาพสะท้อนตัวเองในดาบถึงกับตกใจว่านั่นน่ะตัวเองจริงหรอเลยตัดใจยอมแพ้ปล่อยร่างสลายพอรับสภาพตัวเองไม่ได้ขอตุยไปดีกว่านาคิเมะอสูรผู้เป็นคนสร้างและควบคุมปราสาทนาคิเมะสามารถปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายผนังหรือห้องและยังสามารถพาคนอื่นวับไปที่ต่างๆได้เหมือนประตูมิติของโดเรมอนในระหว่างที่นั่งดีดพิณชิวๆควบคุมห้องต่างๆเสาหลักคู่รักก็เดินมาเจอพอจะโดนมิซึริโจมตีก็สร้างผนังมาบังได้ชิวๆแถมยังจับเขาวับไปวับมาได้อีกสร้างห้องต่อๆกันใช้โจมตีก็ทำได้ทำให้ไม่มีใครเข้าใกล้หรือทำอะไรนางได้เลยแต่ดันมาตกม้าตายโดนยูชิโร่สร้างภาพลวงตาหลอกว่าจัดการเสาหลักทั้งสองคนได้แล้วแล้วลอบเข้าไปใกล้เพื่อควบคุมสมองนาคิเมะอีกทีพอมูซันรู้ตัวว่านาคิเมะโดนแทรกแซงเลยระเบิดตัดการเชื่อมต่อทิ้งไปเลยดื้อๆมูซันราชาอสูรที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดแล้วยังฉลาดสุดๆเพราะมีสมองตั้ง5อันแน่ในศึกสุดท้ายมูซันลากคนในหน่วยพิฆาตอสูรลงมาในปราสาทไร้ขอบเขตกะจะเก็บให้เรียบให้มันจบๆไปสักทีแต่ลูกน้องตัวเองอ่ะดันโดนเก็บไปทีละคน2คนจนต้องออกโรงเองจากร่างไมเคิลแจ็คสันกลายเป็นร่างอสูรเต็มตัวมีหนามแหลมๆงอกที่ขาและแขนและมีขาเหมือนแมงมุมที่หลังเป็นแส้ไว้โจมตีระยะไกลสู้ฟาดฟันกับพวกเสาหลักและคนในหน่วยได้สบายๆแถมทุกการโจมตีที่โดนเป้าหมายจะทำให้ติดเชื้อที่ทำลายเซลล์ของคนที่โดนได้อีกขนาดเสาหลัก 4-5 คนรุมก็ยังสู้มูซันแทบไม่ได้ทำได้แค่ยื้อเวลาไปเท่านั้นสู้ไปสู้มาดันใช้เวลานานกว่าที่คิดและมูซันยังโดนผลของยาพิษสูตรพิเศษที่ทามาโยะแอบจิ้มใส่ก่อนเริ่มศึกเข้าไปอีกจนพระอาทิตย์ขึ้นพอมูซันเห็นท่าไม่ดีละเลยสร้างร่างทารกยักษ์มาคุมตัวเองไว้ก่อนจะรีบหนีแต่ก็โดนคนในหน่วยสกัดจนโดนแดดเผาได้ในที่สุดทันจิโร่ร่างอสูรพอมูซันร่างทารกโดนเผาสลายหายไปทุกคนก็นึกว่าทุกอย่างอ่ะจบละแต่มูซันแอบย้ายเซลล์ไปฝังไว้ที่ทันจิโร่ได้ทันก่อนร่างตัวเองจะตุยทำให้เกิดสุดยอดอสูรขึ้นมาพอทันจิโร่กลายเป็นอสูรปุ๊บก็สู้แดดได้ปั๊บเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบอย่างที่มูซันใฝ่ฝันคนในหน่วยอ่ะถึงกระท้อเลยสู้ยังไงอะเนี่ยโชคดีที่เนซึโกะมาถึงทันพยายามช่วยป้องกันไม่ให้พี่ชายโจมตีใส่คนอื่นแล้วยังได้ยาที่ทำให้กลับเป็นมนุษย์จากคานาโอะพร้อมเรียกสติว่าทันจิโร่ต้องไม่ทำให้เนซึโกะร้องไห้นะพอหนุ่มทันจิโร่เลยได้สติกลับมาสู้กับเซลล์ของมุซันในตัวโดยพลังแห่งผองเพื่อนและอนิเมะทันจิโร่ก็เลยหลุดจากเซลล์ของมุซันแล้วกลับมาเป็นปกติอีกครั้งในที่สุดถ้าอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกกดดูต่อในช่องได้เลย